กิจกรรมความเพียรวันที่สามเดือนสี่หกแปด ครั้งที่ เก้าสิบสอง ศูนย์หกหก ครับ บัดนี้วันที่สามเดือนเมษายนสองห้าหกแปดข้าพเจ้านายรัฐพลหงส์ห้อมขอถวายเสียงสวดยาพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและนึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันโตสมันตาจักรวาเลสุอชราชขันตุเทวตาสัทธัมมังมุทิชาลสาสุนันตุลัคโมกทังละเคกาเมจรุเปสิริตาละเตทันตาลิเขวิมาเนทีเประเทจคาเมตลุวนะคหาเนเคหะวัตุมิเขเทภูมาจายันตุเทวาชละทละวมิสเมนคันธพนามนาคาทันติตาสันติเกยังมุนิละวัจวัจนางสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนกโลยมทันตาธรรมสวนกโลยมทันตาธรรมสวนกโลยมทันตา สองบุษบูชาละบูชาละรัตนานาอิเมนาสกาลนะพุทธังอภิปูชยามะอิเมนาสกาเลนะสัทธัมธัมมังอภิปูชยามะอิเมนาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะสามบทกล่าวพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆัง นามามิสมัต สี่บทสวดนมัสการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสมณคมนาปถาพุทธัง พุทธังสรณังคัจฉัง พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะวัสวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัพพเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัพพเชนะโสติเมโหตุสัพพทาเจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหติกปิวุสมิงมหาวเนมหาตาภิกษุขันเกนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสันหิสัมเพเหวะหิหันเตหิทัสสหิตะกโลกทูตาหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปิดาหนติภควันตังทัสนาภิกษุสังคัญจะตะโขยานันตุสุทาวาสกายิกานังเทวนังอัฏฐโหติอยังโขภควาสเกสุวิหรติกปิละวุถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะมหาตังปัจจ มเตหิภิกขุสติสัมเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิตะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปินตาหนติภควันตังทัสนาภิกขุสังคัญจะนันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุสปสังกปิตวะอุปสังมิตวะภควโตสันติเกปัญเจกคาถาพายสมาติ อทโขตาเทวตาสยถาพีนามะภะละวาปิลุสัมมัชยุตวาพาหังปะละเยยะภาสาทิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอบะเมมะสุทาวาเสสุเทวสุอัตระหิ หิตาภควโตปุตละโตปะตุละหังสุตโขตาเทวตาภควันตังอิพิวาเอกมันตังเอถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวัสสิเววนกายาขมะคตาอาหตามหาอิมังธรรมสมยัง ทักขิเตยะวะอเปอปาราชิตังขันเต สังขันเตอัตโขปะลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตันตระภควโวสมาทหังสุจิตตังอนังตุโตอชุนุกมังอสุธาละเทวนิตานังคะขิเหตวาอินทิริยานิละคันติปฏิทาเตอัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเขตวาขีลังเขตวาปะลีคังอินทขีลังโอจะมะเมชาเตจะลันติสุทาวิมาลาจะขุมาตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเนเสนเตขมิสันติอปาภ ยะภูมิงมหายะมานุสังเทหังเทวกายังปะเลปุเรสันติติอัตโขภควาเตภิกขุอมันเตหิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุตุเทวตาสันนิปินตาโหติภะ โหติตถานังทัสนายะวิสุทธังขยายันนะเยปิเตภิกขเวอหิสุอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสิพึงภควันตานังเอตปะมะเลเวเยวะเทวตาสันนิปติตาอหิสุงเถระถะปะยะหังเอตระหิเยปิภิกขเวภวิสันติอนาถ อนาตขะทาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภควันตานังเอตปะมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวัตินติเยสาตปิไมหังอรตหิอจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกติยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนะสิกโลธาภาสิสามิติเทวเมพันติเตพันเตติเคโตเขเขโตภิกขเว ภิกขุภควโตปัญจโสสุภควตา เอ่ออะทะเอตทะโวจะสิโลกมนุสสสามิยะยันทภูมิมาทัตติตาเยเสตาธารลัมพลังพาหิตตาสมาจิตาปูระสีหาวลาลีลาโลมังหาอภิสัมพุโนโตทาธามนัสสาพุทธาวิสัพปนะนะมาสาวิลาพินโยจัสสิเตยตวาวะเนกปิรวัตเวอโตตมิติสัทธาสาวเกสานาเนนะเกเทวิกายาอภิกตาเสวิชานาตาภิกขวเตจะอัตปมังคลุงสุทธาพสุสาสาสนังเตอปะมังปะทาหุยานังอมานุสาสัสนังอเปเกตมัทธคุงสหสังอัฏฐตลิงสังกัง สตังสัมมัสสาสนังมานุสาสนมุสสะปัตถคุงอเปเกตมัทธคุงสัสสิสภาพุสาอะหุงสัจจสัพพะอภิญญายะวิวัคตวานาจักขุมาอโตตเมธิสัทธาสาวเกสาสเลนะเตทวกินยาทวกายาวิภิกันตาเทวิชานาถภิกเวเยโวหังคติยิสามิคีลาหิอนุอนุปุพพโสสตสหหัสสาวะยะขาคุมภาลปิกปิวัฒนา อิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังชหสาเมเหววตายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคีลาสิสหสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกวังสมิติงวนังเอเจโลสหระสหสัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเมตตาเวเวเวสามิตาปจัสสตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวังคุมิทาราชาหิโกวิลูเวลุนปาลสาวิเลสนังพินโยนังสตหาสาสังยะขานังปะยิปุลาปุปาสติคุมิโลราชาหิโกโสภคะสมิติงวนังปุริมันทังที่สังราชาทรโถปัสสาสติคณะปนังอธิปติมหาราชายะสัสสิโสปุตตะปิสหโม อินทมนามหาภลัยที่มันโตยุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกุณังสมิติงวนังทิสัญจาริสังราชาวิรุตโภสัสสาสติกุมพังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปริหตาภโวอินทมนามหาภลัยที่มันโตยุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกุณังสมิติงวนังปัจฉิจะปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรุปโภปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิสัตตาภะวนธรรมนามหาภลัยที่มันโตยุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุณังสมิติวนังยุติลัญจาทิสังราชากุวิโลตปัสสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิสัตตาภะวนธรรมนามหาภลัยที่มันโตยุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุณังสมิติวนังปุริมาทิสังถารัตถโถทักขิเนนะวิรูปักโขปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตลังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทัลลมนาอทังสุมเนกปิลวัฏเวเตสังมนามายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสัทธามายากุเทนตุเวทิตุวิภูจะวิภูตหานันทโนกามเสโทจะกินทุทันตุนิทันตุจะโอปโนโอปัญโยจะเทวสุโตจะมาตะลิจะเทโนจะคันธโพนะโลราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชกาเอเตจันเยจราชโนคันธพ คันธพาสหาลาจุพิโมธมนาภิกมุงภิกุณังสปิติงวนังอัฏฐาคูนาสภานาคาเวสาลาสหตัจกาสัพพสสดาอาคูปายาคาสหายาติปิยานุมาทลัตถาจะอาคูนาคายสัสสิโนอาลาวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง ประทานอภัยครับ เยนาคาราเชสหสา <coughs> หาลันติทิพาธิขาปะคิ <coughs> วิสุทจักขูเหวะยะสา <coughs> เตวนัจจปตตาจิตราสุปนาอิติเตนะนามังหายันตาทา <coughs> นาคาราชานามาสิ <coughs> สุปันนโตเขมามะกสิพุทโธสนะหาหิวจหิอุปวะหันดานาคาสุปนาสารนมังกังสุพุทธัง <coughs> ชิตาวชิระหัตเถนะสสมุทังอุสลาสิตาภารโตวัสวัสเสเตอิทธมันโตยสัสสิโนกลกัญชามหาพิสมาอาสุราธานาเวสจาปะเวปจิติสุจิติจะปหาลาโทนะมูจิจาสหทัสสะภะภาลิปุตตานังทเพเวโรจนามกาสนะอิตวาภลิงเสนังพาหุมะปุ ปะทาขมุงสมโยธานิพันกเตภิกขูนังสมิติงวนังอาโปยเตวะปะทวีจะเตโยวโชตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยะสสาหสะเมตตาการุณากายิกาอาคูเทวยะสัสสิโสทัสเสเสทัสสะสากายาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตยุติมันโนมนมันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังเวนตูจะเทวาสหาลีจะอสมาจะทูเว ทูเวยมาจันสูสูอาจัสสันสูป สูปนิสาเทวาจันทมคูปุรกิตาปุระ ปุริยสูปละ <coughs> สุริยสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานะขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวราหากาวะสูนังวสโทเสโทโสภคะปุรินทโททัสเสเสทาทากายาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนวัฒมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมะขีสิละขาลิวะ ลิทกาจะโอราชาจะอุมภาปะภู ภุปนิพาสิโนวรุณาสหธรรมจะอจุตาจะอเนชกาสุริยสุริจาอาคูอาคูวะ อาคูวสวัสเสนิสิโนทัสเสเตสถาทากายาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมุตตมนาอภิกมุงภิกุนังสเปติงมนังมหาสมนามานุสามนุสุตตมาทิฏฐาปทูอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐกูหรโยเทวาเยจะโลหิตวา สิโนอปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโตทัสเสเตทัฏฐาทากายาสเพนนัตตมนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมุตตมนาภิกมุงภิกุนังสเปติงวนังกูลาอาคุลุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาข้าไข่หาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาราชกามิสกาจายสันสิโนทนังอาคาปจุนโนโยทิสาอภเวสติทัสเสเตทัสสาทากายาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมุตตมนาอภิกมุงภิกุนังสเปติงวินังเขมิยาสุติรายามาอัตกาจายสันสิโตสิมพลาการามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมรติโนอาคูอัตคูปรมิมิตาทัสเสเตทัสสาทากายาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมุตตมนาภิกมุงภิกขุนังสเปติงวนังทัตเถเทเทวนกายาสเพนนัตตวนิโนนามันวะเยนะอคันจุงเยจันเยสาทิสาสหตววุชาจติมักขีลังโอคตินนะนะมานาสวังทักเขโมรัตนังนาคังจันทวังอสิตาติตังพมาปรมัตโตจะปุตตาอิทมันโตจะสานังกุมารโตติโสจะโสปะคะสมติงวนังสัทธรรม สหสธรรมโลกานังมหาพามติติตติอุปปันโนจุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโนทัสเสถะอิสลาอาคูปันเจจวัสวัตติโนสันเตจะมัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสัพพันอภินกันเตสินเทเว สินเทเทเวพะ สัมมาเลสัมภามะเกมรเสนาอภิกันตาปัสหากันหาสามัตถิยังเทเทนะหันหาตาพันธถาลาเคนะมันทมุต มัตถุโวสมันตาปริวาเลธามาโวมุจิตาโกจินังอิติทัตถมหาเสโนกันถเสนังอเปสายิปานินาตาลมะจะสัลลังกตวาเพระวังยถาวูปัสสเกเมโคอนายันโตวิชยุโกสัทธาโสปุจจุทาวัตปิสังกุโตอายยังวเสตพังสัพพังอภิญญายะวิวัตวาจตกุมาอโตตเมสยิสัทธาสาวเกสานันเนวเกมาลเสนาอภินกตาเตวิชานาถาภิกขเวเตจะอัตตปมังคลุสุพุทธศาสาทนังวิหาละเคเหมกามุงเนสัม โลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชตาสังฆามาพยาติตายสัสสิโตโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตสเนสุตาติแปดบทสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติอิปิตังชเนมิคัตเยอระโตภควาปัจจวิคิเยภิกขุอมันเตสิเทวเมภิกเว อันตาปภชิเชนะเนสัมเสวิตพโยสัพพายโย ยายังกาเมสุกามะสูคัลลินายุโยโคหิโนคัมโมปุชุชนิโกอนาริโยอนัตถันสันหิโตโยจายังอัตลิอัตกิลมาฐานุโยโคทุโขนิยะโยอัฏฐานาสันนิโกเอเตภิกเวอุโพอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตติกตมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะพิญญายะสัมพุทธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริยโคอตังหิโกมะโขเสยติทังธรรมติติสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะพิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิตังโขปนะภิกขเวทุกขังนิยสัจจังชาติปิทุกขาชาลปิทุกขังมรณะปิทุกขังโสกปริเทวะทุกขโทมนัสสูปายาสาปิทุกขาเปเยหิสัมมโยโคทุกโขปิยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิฉังนละพัตติทุกตัมปิทุกขังสังขิตเตนะปัจจุปทานาคัตถาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขมิทุลโยอริยสัจจังยาถาปัญหาโปโนภวิกานันทาราคะสหคตาทันตละตันตละพินันทิเนสยเสนังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังจายันนันตัญญาญาเยวตัณหายะอเสสาวินาทานิโรโคจาโคปนิสักสิโคมุตติอนัลลิโยอเทหังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริยโตอันทังหิโกมะโขเตยติตังธรรมติติตัมมาสังกัปโตสัมมาวาจาสัมมากัมปโตสัมมาอาชีวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิตังโข ทุกขาริยสัจจติเมภิกขเวปุเพนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงทัพพติญาณังทัพพติวิญญาณทัพพติวิชาทัพพติเวโรโกทัพพติตังโขปนิทังทุกนิโรโยอริยสัจจังเป็นลินเยตันติเมภิกขเวปุเพนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงทัพพติญาณังอุทัพพติวิญญาณทัพพติวิชาทัพพติอโลโกทัพพติตังโขปนิทังทุกนิรังสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงทัพพติญาณังทัพพติวิญญาณทัพพติวิชาทัพพติ อิทังคุตมุตโลโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงทัพพติญาณังทัพพติวิญญาณทัพพติวิชาทัพพติอโลโก อุทัพปฏิตังเขาปฏิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังปหาตาปิติเมภิกขเวปุเพนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงทัพพติญาณังทัพพติวิญญาณทัพพติวิชาทัพพติอโลโกทัพพติตังโขปฏิทังทุกขมิโรโยอริยสัจจังปาหีตันติเมภิกขเวปุเพนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงทัพพติญาณังทัพพติวิญญาณทัพพติวิชาทัพพติอโลโกอุทัพพติอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงทัพพติญาณังทัพพติวิญญาณทัพพติวิชาทัพพติอโลโกอุทัพพติตังโขปฏิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังจาเพฉีกาตัมพันติเมภิกขเวปุเทนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัพพติญาณังอุทัพพติญาณทัพพติวิชาอุทัพพติอโลโกอุทัพพติตังโขปฏิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังชาชิกะตัมพันติเมภิกขเวปุเพนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงทัพพติญาณังอุทัพพติวิญญาณทัพพติวิชาอุทัพพติอโลโกอุทัพพติอิทังทุกขนิโรโธตถามินีปฏิวิชาและยสัญจติเมภิกขเวปุเพนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงทัพพติญาณังอุทัพพติวิญญาณอุทัพพติวิชาอุทัพพติวิชาอุทัพพติอโลโกอุทัพพติตังโขปฏิทังทุกขนิโรโธตถามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมภิกขเวปุเพนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงทัพพติญาณังอุทัพพติวิญญาณอุทัพพติวิชาอุทัพพติอโลโกอุทัพพติ อิปนิทังทุกขนิโรโธตถามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวีตาพันติเมภิกขเวปุเพนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงทัพพติญาณังอุทัพพติวิญญาณอุทัพพติวิชาอุทัพพติอโลโกอุทัพพติยวิกินจามิกเมภิกขเมสุสุสุอริยสัจเจสุเอวันตวิวัฏฐังวัฏวัฏสากนังยะถา ยะถาภูตังญาณทัสนังนะ สุวิสุตังอโหสิเหนะวะวาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมณเกสพมะเกสสมณปานิยาปาชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาโพธิงอภิสัมพุทโธปัญญาสิงเจโตจักโขมิภิกขเวอิเมสุจตุสุและยะเสนเจตุเอตะวันติปริวัฏฐังทวาทัสสานังยะถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุตังอโหสิอัตถหังภิกขเวสเทวเกโลเกสวะละเพสพมานะปานิยาปาชายะสเทวนุสสายะนุตตรังสัมมาโพธิงอภิสัมพุทโธปัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปฏิอุกุปปาเมวิมุตติอายามันติมาชาตินัตถิธานิภุนัพพวโตหิอินทโมวจะภควา อิตมนาปัจจวิคียาภิกขุอวัตโตภาสิตังอภินันตุงอภิสัญจะปนะเวยากรณัสมิงอายมันเนอายมันโตโกนทัญญัสสะวิชาตาลังวิตมาลังธรรมจักขุงทปฏิยังกินจิสมุทธธัมมังธรรมพันตังนิโรธธรรมันติปวัติเตจะอภควตาธรรมจักเกกุมภาเทวาสัทธมนุสสาเวตุงเอตัมภควาภาลาเนสียังอิปิตเนมิคัตเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอปวัติยังสมเนนะวาพาเมนะวาเทเวนะวาพามนามาเกนะจิวโลกสมิติกุมภานังเทวานังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุจตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวันตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุยามานังเทวานังสัทธังสุตวาสุติตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุตุติตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุนิมรติตังเทวานังสัทธังสุตวาปาลนิมิตวัสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุปาลนิมิตวัสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุเอตัมภควตาภาลาสยังอิปิเตเนมิคัตยานุตตังธรรมตกังปวัติยังอปวัติยังสมณเนนะวาเพเนนะวาเทเวนะวามเนนะวาพมุนาวาเกนะจิวาโลกสมิติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุถุเตนะยาวะพามโลกาสัทโทอะภุภุขจิอัญญะจัตถะสสะหัสสีโลกธาตุสังกปิสังกปวิสัมปเวทิอปมันโนจะโอราโชโอภาโสโลเกปตุลาหุสอติกเมวะเทวานังเทวานุภานังอทังโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญเสวะตะโกโกนทัญโยอัญญสิเตวะ ตะโกโกนทัญโยติอิติหังอัญญมันโตโกนทัญญัสสะอัญญาโกนทัญโยเตวะนามังอะโหสิเก้าพุทธานุสติอิติปิโตภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภควาติสิบธรรมนุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิโพวินยูหิติสิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสาสุขานิอัตถปุริสุขาราเอสะภควโตสาวกสังโฆอนุยโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกะเนโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติสิบสองสักกตวาสักกตวาพุทธตระนังอุตถังอุตมังวลังเอหังเทวมนุสสานังพุทธเจนชนะโสทินานัสสันตุปัตวาสเพทุขาวูปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมทัตตนังอุสถังอุตมังวลังปริหาหูปัสมนังสัมมาเสเจนะโสทินานัสสันตุปัตวาสเพพยาวูปัสเมนตุเตสักกตวาสังฆตระนังอุสถังอุตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังทักขเตเตนะโสทินานัสสันตุปัตวาสเพโลคาวูปัสเมนตุเต สิบสาม พระคาถาชินบัญชรชยาสนาพุทธาเชตวาพุทธเชตวา <coughs> มาลังสวาหานังจตุสัสสะพังเยสิวิงสุรนาสภาตันหังกโลทุจาสวิสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัตตเกเตมุตสาสลาสีเสวริโตไมหังมัต <coughs> มัทหังพุทโธธโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิพาสัสมิงโมค สุเลสภะคุณากโลหัตเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจัตถกิเนโกนทันโยปิทาคัสมิงโมคัลลาโนจวามะเกทักิเนสวเนไมหังอาหุงอานันทลาหุลากัสสโปมหานาโมอุปสงค์วามโสตะเกเกสโตปิตบาคัสมิงสุริโยวะพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิงโตมุนิปุงกโมกุปละกัสสโปเตโลมเหสีเจตวาทะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาทินาคุโลปุณโนอคุลิมาโลจะอุปรีนันตสีวิเลเทราปชาปัจจอิเมจตานาลเตศิลกรรมมาเสสาสีติมหาเถราชิตวัตตาชินสาวกายตาสิติมหาเถราชิตวัตโตชิโนรสาสีลันเตชลันตาสีลันเตชนะอัคมังเคสุสันติดารัตนังปุระโตอาสิเมตตาสุตกังทัคขจังอัจโตมาเสมาเมอังคุลิมาละกังคันธโมละปาลิตัญจาตาตานิจาติสุตกังอากาเสชัตนังอาเสเสสาปกาลิสันตาตาชินานานา นาวรสังยุตตาสัตตปกาลลังกตาวาปิตา ทิสัญชาตาภายนมัจจุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชิเนตเจชสาพัสโตเมสกิจนะสัทธาสัมพุทธปัจเจเลพิชาปรณามชาหิเวหารตังมะอิระเตสัทธาปาริสุเมสเวสภาเตมหาปุริสาสภาเอเจวะมันโตสุโคโตสุโคโลทิยานุภาวนาชิตุปตโวธรรมานุภาเวนะชิตาและสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปาริโตจารามิทิปัญจเลติสิบสี่บทสวดมหาบทสวดพาหุงมหากา พาหุงสาพนิพินิมิตสาวุธัมตังคีเมคลังอุทิตโคสรเนนมานังทานันทิธรรมวิธิตาทิตวามุนินโทตันเตสสาวันตุเตชยมังคลานิมาลาติเกกมพิยุทิตสัพพตันเตงธรรมะโคลัมปนาลวกมะขัทธทยะขังขันติสุทันตวิธินาทิตวามุนินโทตันเตสสาวันตุเตชยมาคลานัมังคลานินาคาคิลังชวคลังอติทพัตตภูทางทาวจมะขสนีวสุธานุลันตังเมตตัมผุสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาวันตุเตชยมังคลานิอุขิตขัตมัคติหะหัตถสุธานุลันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังทีทีสังคตามโนชิตวา มุนินโทตันเตจะสาวันตุเตชยมังคลานิกตวาทวัตพุทธังอธิวะขพินิยาจัญจายะทุตวัจนังชนะกายคัมมัจเจปันเตนะโสมินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาวันตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะมติสัจจกวาทะเกตุงปาทาพิโลตมัตนังอติทัทภูทังปัญญาปฏิปัชชิโลชิตวามุนินโทตันเตจะสาวันตุเตชยมังคลาลินันโทปนันจพุทธังวิพุทังมหิติงปุเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโต ทีปูปเถสิวินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาวันตุเตชยมังคลานิตุคาขะขิทิพุชเคนะสุทันทหัตถังพัมมังสุวิทุชิตินิทภกานิพานังนาคานะเทนะวิทนาชิตวามุนินโทตันเตจะสาวันตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละหัตถคาถาวาโยวาจโนทินาชิเนสารเนมตันติหิตวาเนกวิวิธานิจุปัจจุวทานิโมกขังสุขังอธิเคเมยะนโรสปัญโยมหาลามหาการุณิ นิโกนาโถหิตยะสัมภาปานินางปุตเลวะปารมีสัพเพปโตสัมโพพุทธิมังไอเตนะสัจวัชเชนะโหนตุเตชยมังคลังชยชายันโตโพธิยามูเลสกยนังนันนันททิวันเตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปาราชิตังปัลลังเกสีเสปฏิโวคะเลอภิเสเกสัมพุทธานังอปะคัตโตมะโมตติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปปาทังสุหุตังสุนัข โข สุมูหุตโตจะสุริยทังพมจาลิสุปนักขินังกายกมังวจากมังปทักขินังปทักขินังมโนกนังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกตวาเตละพันเตปทักขิเนสัพ ภวันตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาสติภวันตุเตสิบห้าปฏิทานคาถายาเทวสันติวิหารวสีนีถูเปละเคโพธิละเคแต่หิงหิงตาธรรมเทเทนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโลนเตถาวิหาละมัททะเลเถระมัชชานะวะนาวกาจะภิกขโวสารมิกาธานาปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัมปานาภูตาสุกิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจันอันทัสสัมภวาสังเสทชาตาอัตโคปปาติกานิยานิกังธัมมวลังปฏิจเตสเพทุกขสักกโลนตุสักยังถาตุจิรังสุทังธัมโมธัมมัตถลาปปุคาลา สังโฆหนตุสุมัคคโวอัทายะจะหิตายะจะอัมเหละคันตุสัทธัมโมสัมเพปิมะธัมมจาริโนวุธิงสปาปูเนยามะสัมเมอาริยปเวทิเตปัสสนาโถนตุสัพเพปนิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังปเวสันโตกาเลเทเวปวุสตุวุธิภาวายาสัตตานังสัมมัติงเนนุเมธนิงเมตตาปิตาจะอัจฉริยังนัจจังละขันตุปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปชังละขันตุสัพพทาสิบหกเทวชุปุโยชคาถา ทุกขปตาจนิทุกขายปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกหันตุสเพปานิโนเอตาวตาจะเออัมเหหิสัมมทังบุญญาสัมมทังสเพเทวานุปทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสุทายะถีลังละขันตุสัพพทาภาวะนาพิรตาโหนตุสักขันตุเทวตาคตา สิบเจ็ดสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธา โสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธวรปตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานัจเจนะละขังมณิสัพโสสัพเพพุทธวรปตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานัจเจนะละขังมณิสัพโสสัพเพพุทธวรปตาสัพเพกายันตานังพลังอรหันตานัจเจนะละขังมณิสัพโสสัพเพพุทธวรปตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานัจเจนะละขังมณิสัพโสสัพเพพุทธวรปตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานัจเจนะละขังมณิสัพโสสัพเพพุทธวรปตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานัจเจนะละขังมณิสัพโสสัพเพพุทธวรปตาปัจเจกานันจยังอรหันตานัจเจนะละขังมณิสัพโสสัพเพพุทธวรปตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตาเจนะละขังมณิ สัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน ด้วยอานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์บูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธุบทสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์พ้นภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญแม่ครูหกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพระอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการทั้งสิ้นเถิด สาธุ